กินข้าวกินอะไรกัน
ไปใส่บ่ขนาด
ไม่ได้ไปใส่ดอกสวัสดีค่ะกัน บ้าน วายฟิลเตอร์หน้ายุง
เอาแม่ทำไมไม่ไลฟ์อันในอันนั้นอันนี้มันบันทึกไม่ได้เลยนี่
หน้าเล็ก มันได้ยัง
มันเวลาไลฟ์เสร็จเราไลฟ์เสร็จอะมันบันทึกไม่ได้
บอไล่ลินซื้อน่ะ
อ๋อไลฟ์เลย
ไล่ลินซื้อมันจะมีหลายอย่างหลายแนวขึ้นไปอีกคุณเด้
เอาคือแต่งหนางาม
อะไรนะ
มือนี้คือแต่งหนาเป็นงาม
เวลาไหล
เออเลิศ
กาแฟถึงแล้วค่ะได้สบู่ค่ะ ว้าวได้รุ่นบ้าได้รุ่นบ้า แม่ไลฟ์ไปแล้วกี่รอบบอลรู้ไหม
รอบนะ มันคือแจ้งเตือนบอลอยู่ไลฟ์บ่อยมาก
รอบทุกเวลา
เดี๋ยวได้ตะกร้าตลอดนะวันนี้เราไม่ได้เอากาแฟมาก็เลยไม่ได้ปักนะคะให้ดูน้องยูก่อนป๊าดคุณยูนานขึ้นหล่อเทีย ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยู่ศูนย์ราชการนะคะ ได้รับแล้วค่ะได้ลุ้นอยู่ค่ะ ได้อย่างน้อยได้ลุ้นนี่นะ ไป อ่าคอมเมนต์หน้าตะกร้าให้หน่อยนะคะ ไปคอมเมนต์หน้าตะกร้าให้นุ่มหน่อยนะคะ ชุดน้องยูสวยค่ะขอบคุณค่ะ หนูได้ลายเซ็นน้องด้วยค่ะเก็บไว้ดีๆเด้อ อ่าร้อยท่านแรกจะได้ลายเซ็นนะคะ แต่ว่า
โอ้แม่ ถ่ายคอนเทนต์เราไม่ต้องอันนี้กาแฟก็ได้เพราะว่าเราเราเราพูดถึงประมาณ
ได้เอาเลย อ่า คุยกับน้องเลยถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปห้องโน้นกัน
พันธมิตร
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะแล้วเรามาห้องนี้นะคะ ห้องนี้คงจะไม่มีใครพูดอะไรผิด แล้วก็คงจะไม่มีบินแต่ไม่เป็นไรเราไม่มีตะกร้าให้ดูสาวๆค่ะสาวๆกินข้าวกัน
สวัสดีค่ะ
ไล่ต่อต่อ แต่ว่าบ่มีตะกร้าเป็นยังดอกมันบินบ่อยมาก สวยไหมคะเอาเลยลูกเอาเลย ไล่ให้เบิ่งได้แม่เดี๋ยวเราจะไปแน่นจะไปในอีกอันนึงอยู่ค่ะเว้าบ่ได้เดี๋ยวบินอีก
บ้านฟ้าบอกแม่บ้านฟ้า
เว้ากับบ่ได้เอเอ้ยเว้ากับบินเออาบินเออาบินหนีเพราะว่าแม่ขายของแม่มันมันปะตรงมันมีตะกร้าตลอดนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ชุดนี้งามขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกนะคะพรุ่งนี้อาจน้องเชอจะเป็นคนไปไลฟ์ เดี๋ยวเรามาในต่อๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปเขากำลังงันไทยอันนั้นกันอยู่กันเลยย่างหนีเขา ขอบคุณค่ะขอบคุณขอจอเข้าใจให้หน่อยค่ะ ถ้าหัวใจถึงหนึ่งหมื่นใจ จะไปที่ จะไปที่หน้าเวทีทันที สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสาวๆอัน พักกันกินข้าวอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ เตรียม กดกดติดตามไว้รอเลยค่ะ อยู่อ่าเพ็ญผกาเด้อ ยูกิเพ็ญผกา บ้านฝาเด้อ เดี๋ยวแม่อุ้มจะไปไลฟ์หน้าเวที สวัสดีค่ะ อันนี้มาในนี้ก่อนนะคะ อ่าน้องน้องถ่ายคลิปอยู่แม่อุ้มก็เลยไม่กวน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่ บ่รู้ว่ามันเป็นงานอหย่างค่ะบ่รู้คือกัน มันเป็นงานนั่น งานรับเชิญแหมเรา น้องมางานอะไร เสว่าบาปบ่แม่นนั่นว่าอหย่างเด้บ่แม่นว่าบ่ติดตามงาน <laughs> ลืมข้าวจะว่างานอหย่างเขาเว้าอยู่ดอกว่าเมื่อกี้ก็ลืมค่ะ วันนี้ได้รับกาแฟแล้วขอบคุณนะคะ เป็นยังไงคะกล่องกล่องที่แม่อุ้มใส่ไปให้ได้ลุ้นไหม ได้ลุ้นไหมคะ เอาได้เวลาแล้วเหรอ ทุกคนสิได้เวลาแล้วพะนะ เอาเดี๋ยวเรากลับไปไปที่บ้านฟ้านะคะ หวีคนกำลังเคาะโจโอเคค่ะ เดี๋ยว อันนี้เรากลับไป เอาแล้วเสร็จหรือยัง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปตามกันอีกที่หนึ่งนะคะ ขออนุญาตก่อน ขอบคุณนะคะเอาอาจารย์ ไอ้ฮอดหาพันหัวใจศาสนา <laughs> เจงสีลง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเอื้อยกินอุ้มรักแล้วครับ เป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงแน่เป็นยังไงแน่ล่ะ
ไม่ต้องส่งสินค้าไม่ต้อง สินค้าเองไม่ต้องส่ง ทางนะคะไม่มีแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดี เดี๋ยวเราไปกันที่ ได้ของแล้วค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านฟ้านะ ไม่อย่างเรา เตรียม
ตรง ตรงบอกว่าขึ้นค่อยๆหมองบันได
ไปจะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปในแฟนเพจกันนะคะ โอเคนะ